ยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
คุณเผ่าภูมิเคลียร์ชัดกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับเงินแน่นอน อีกประมาณ 1 เดือนค่ะ จะมีการสรุปรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาติดตามกันต่อค่ะสำหรับเรื่องการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 2 นะคะ หลายคนก็ยังสงสัยค่ะ ว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะยังได้รับสิทธิ์หรือไม่ ยังไม่มีการลงทะเบียน จะเปิดให้ลงทะเบียนกี่โมง จะเปิดเมื่อไหร่ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ มีการออกมาย้ำว่ามีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบสิทธิ์ จะได้รับเงิน 10,000 บาทแน่นอนค่ะ ส่วนกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เปิดโอกาสให้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมทางรัฐบาลนะคะ ก็จะมีการประกาศรายชื่อสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ในส่วนของผู้สูงอายุ ถ้าหากว่าท่านคิดว่าทางรัฐบาลตรวจสอบข้อมูลไม่ถูกต้อง ท่านก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ โทรไปแจ้งสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1111 ค่ะ ล่าสุดค่ะ คุณเผ่าภูมิก็ยืนยันนะคะว่าถ้าเปิดลงทะเบียนไม่สำเร็จ ก็จะถือว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับกลุ่มที่มีการลงทะเบียน ในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ในกลุ่มเฟสที่ 2 เฟสที่ 3 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั่วไปอายุตั้งแต่ 16 ปี ถึง 59 ปี รวมไปถึงอายุ 60 ปีนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จและไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ ก็จะถือว่าท่านโดนตัดสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในรอบที่ 3 ค่ะ ในส่วนของเฟสที่จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบบัตรประจำตัวประชาชนค่ะคุณผู้ชม คาดว่าอีกประมาณ 1 เดือนจะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ สรุปในส่วนของรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีการแจ้งออกมาให้ประชาชนได้รับทราบ รออีกประมาณ 1 เดือนเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติก็ยังคงใช้เกณฑ์เดิมนะคะ ซึ่งกลุ่มที่จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะอยู่ในเฟสที่ 3 อาจจะได้รับสิทธิ์เร็วกว่าก็เป็นได้ค่ะ ไปฟังเสียงชัดๆจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กันค่ะ
เดี๋ยวจะมีการประกาศตรงนี้นะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน 1 เดือนจะมีความชัดเจนนะครับว่าตรงนี้จะมีขั้นตอนยังไงในสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ซึ่งจะอยู่ในเฟส 3พร้อมกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอาจจะแยกกัน
แล้วสำหรับกลุ่มเฟสที่3คืออายุไม่ถึง60เนาะแต่ โหลดแอปมาแล้ว แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จค่ะ
โหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครับต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ตามเงื่อนไขเลยครับ1ลงทะเบียนสำเร็จ2เรื่องรายได้2เรื่องเงินฝากแล้วก็เรื่องอายุ
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับสำหรับคนที่ไม่ได้รับการสิทธิ์ไม่ผ่านสามารถอุทธรณ์ยังไงได้ครับ
สามารถติดต่อเข้าไปที่1111ได้นะครับเป็น call center สามารถฝากเรื่องตรงนั้นได้แต่ทีนี้เรียนอย่างนี้ครับกระบวนการเช็คของเราเนี่ยก็เช็คผ่านหน่วยงานภาครัฐอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝากก็เช็คไปกับตัวแบงก์ต่างๆนะครับเรื่องของอายุก็เช็คไปกับกรมการปกครองนะครับเรื่องของรายได้ก็เช็คไปกับสรรพากรเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ เป็นไปตามกระบวนการนะครับ ก็แต่พี่น้องประชาชนสามารถ ถ้าสมมุติมั่นใจว่าเงินฝากฉันไม่ถึงรายได้ฉันไม่ถึงเนี่ยก็สามารถฝากเรื่องไว้กับที่1111ได้ครับ
อีกนิดนึงค่ะสำหรับเฟส3ก็ยึดแอปทางรัฐเป็นหลักใช่ไหมคะเห็นว่าจะมีการพัฒนาแอปอะไรเพิ่มเติม
ใช้ทางรัฐเป็นหลักครับ
สำหรับการดำเนินโครงการในส่วนของเฟสที่ 3 ค่ะคุณผู้ชมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งจะได้เป็นเงินดิจิทัลแล้วนะคะ จะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนเฟส 1 และเฟส 2 ค่ะ ซึ่งหลายท่านก็ยังคงสงสัยนะคะว่าสรุปแล้วยังจะได้อยู่ไหม จะได้เมื่อไหร่ จะได้กี่โมง เดินหน้าต่อหรือไม่นะคะ ล่าสุดค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำนะคะ แล้วก็ยืนยันชัดเจนค่ะว่าเงินหมื่นเฟส 3 เนี่ยมาแน่ๆ ขณะนี้ทางรัฐบาลมีการเตรียมงบประมาณไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 นี้นะคะ ก็จะสามารถเริ่มดำเนินการในส่วนของเฟสที่ 3 ได้ พร้อมกับระบบดิจิทัลก็จะเสร็จทันพอดีค่ะ หลังจากที่จะมีการทดลองระบบนะคะ อีกประมาณ 1 เดือนในช่วงเดือนกุมภาหรือว่ามีนาคมนี้ค่ะ เราไปฟังเสียงชัดๆจากคุณจุลพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยืนยันว่าเราจะเปิดระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไป
ถ้าดูแล้วจะใช้ระยะเวลานานไหมคะกับกลุ่มที่เขาอาจจะรอว่า
ไม่นานครับเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการและเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับการดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่เข้าใจ
มีที่ไม่มี
อ๋อเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ ไม่แน่ครับอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถดำเนินการคู่ขนานกันได้ในบางจุดนะครับเราก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันเร็วที่สุดแล้วก็มี ช่องโหว่น้อยที่สุดนะครับก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดให้ครบถ้วน ยังไม่เห็นตัวเลขแต่คาดว่าเหลืออยู่น้อยมาก ไม่น่าจะถึงล้านรายนะครับโดยการประมาณการนะครับอันนี้ประมาณการสาเหตุอย่างนั้นก็เพราะว่ากลุ่มแรกที่เราดำเนินการเนี่ยคือกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านรายเนี่ย โดยมากคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ยังกะประมาณตัวเลขชัดๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้มีการลงทะเบียนก็จะเห็นรายละเอียดครับ
กระทรวงการคลังจะยืนยันเลยไหมคะว่ายังไงก็คนแก่ทุกคนก็จะได้แน่นอนเพราะบางคนอาจจะเครียดความดันขึ้นแล้วเพราะว่า ในหมู่บ้านได้เงินแล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เลยไปเช็คดูชื่อก็ดูแล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่น ยืนยันได้ยืนยัน
ครับก็เป็นนโยบายนะครับ <laughs> ยืนยันได้ครับครับ
ยืนยันมาได้ พอคาดการณ์ได้ไหมคะว่าน่าจะเปิดในช่วงเดือนไหนได้บ้าง ประมาณการ ไทม์ไลน์จะได้
ไม่น่าจะเกิน2 เดือนอย่างนี้ครับน่าจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนึงครับยังไงได้ชี้แจงกัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องความดัน
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดครับไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ก็ยังยืนยันที่เดิมนะครับกรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่า 160,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้ เป็นระบบ payment system ใหม่ในระบบ wallet ครับมีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลอยู่ข้างหลัง
คุณสมบัติกลุ่ม นี้หมดไปทำงาน
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง